แกมายัง แกแม่ไหม
เดี๋ยวตอนแรกเขาอินเสิร์ตภาพกันเนาะ ไอ้แกไปถาม
บอกแกแล้วแกบอกเดี๋ยวมา
ในเรื่องของตัวผมเองกับท่านรองในเรื่องของการ เรียกเก็บเงินเปียเชียบ้างการใช้เงินมูลค่า 20 ล้านอะไรทั้งหลายเนี่ยรายละเอียดอยู่ใน เว็บไซต์เฟซบุ๊กผมเองกับท่านรองเนี่ยเสียหายรวมทั้งผู้ปกครองเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าการที่เขา ลงในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันทำให้ทางผู้ปกครองเขาเสียหายด้วยเพราะว่าโรงเรียนได้รับการ กล่าวในทางที่ไม่ดีมีการเรียกรับเงินมีการใช้เงิน ขอบคุณมากครับ เพิ่งเห็นหน้ากัน ครั้งแรกเห็นหน้ากัน
ไม่ได้พูดด้วย
นั่นน่ะสิคือไพศาลท่านเองแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือท่านรองชาติ อันนี้คือผู้ปกครองตัวแทนผู้ปกครองครับ
เขามีไหมร้านถ่ายเอกสารอาจารย์
มี